ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตาเบาๆพอสบายสบาย หลับตาสักค่อนลูกนะจ๊ะ ไม่ถึงกับให้เปลือกตาปิดสนิท เอาพอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้ใสๆให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ให้ใจหยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ อารมณ์ ภายนอก ให้ปล่อยวาง รวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ด้วยใจที่ใสๆร่อนเกลี้ยงจากอารมณ์ภายนอก ใจเกลี้ยงเกลี้ยงใจใสๆ อย่างสบายๆ แล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ หรือตรึกนึกถึงองค์พระ แก้วใสๆ ใจหยุดในกลางองค์พระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างสบายๆ หรือจะวางใจหยุดนิ่งเฉยๆ โดยไม่กำหนดบริกรรมนิมิตก็ได้นะจ๊ะ เราถนัดแบบไหนชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้น พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ไม่เร็วไม่ช้านัก ให้สม่ำเสมอ ต่อเนื่อง แต่ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง จะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจจุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างสบายๆ หรือตรึกนึกถึงองค์พระใสๆ ใจอยู่ในกลางองค์พระใสๆ อย่างสบายๆ เราจะภาวนาสัมมาอรหังอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง หรือเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังอีกต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างนี้เท่านั้น ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไป แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น จึงย้อนกลับมาภาวนา สัมมาอรหังใหม่นะจ๊ะ นี่สำหรับนักเรียนใหม่ที่มาศึกษาเรียนรู้การปฏิบัติ ให้ทำง่ายๆอย่างนี้นะจ๊ะ สำหรับผู้ที่มาอย่างสม่ำเสมอ เข้าใจวิธีการปฏิบัติได้เป็นอย่างดีแล้วเนี่ย แล้วก็ประคองใจให้หยุดให้นิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ไปเรื่อยๆ พอศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เนี่ย เป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก ที่จะทำให้ ใจของเราเนี่ย หลุดลอดพ้นจาก การบังคับบัญชาของพญามาร จากกิเลสอาสวะหรือความไม่บริสุทธิ์ทั้งปวง หลอดพ้นจากความทุกข์ทรมานของชีวิต จะทำให้เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ เข้าถึงความบริสุทธิ์ เข้าถึง ความรู้แจ้ง ในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เป็นตำแหน่งเดียวเท่านั้น ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ตั้งแต่องค์ปฐมทีเดียว เรื่อยมา ถึงองค์ปัจจุบันและก็ที่จะมีต่อไปในอนาคต ใจของท่านจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย นิ่งอย่างเดียว เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ใจของท่านก็จะมานิ่งอยู่ที่ตรงนี้มาหยุดมานิ่ง จนกระทั่งความนิ่งนั้นมันนุ่มๆได้นานๆ จนจิตนิ่งนุ่มอย่างหนาแน่น คือนิ่งแน่นจนไม่มีความคิดอื่นเข้ามาแทรก แล้วก็เป็นความนิ่งแน่นอย่างนุ่มนวล พอจิตนุ่มนวล ก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ควรแก่การงาน หรือภพหรือชาติ หรือกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปจากใจของท่าน ท่านก็นิ่งนุ่มอย่างนี้เรื่อยไปเลย ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็นำมาถ่ายทอดสั่งสอน ในพระสาวก ทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ให้ได้ทำตามอย่างท่าน ผู้ที่ทำตามอย่างท่าน ก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ตามท่าน เพราะว่ามรรคผลนิพพานก็มีอยู่ในตัวของ ทุกๆคน ทั้งในโลกนี้โลกอื่น แม้ในเทวโลก มรรคผลนิพพานมีอยู่ในตัว ของมนุษย์ทุกคน แต่ว่าพญามารบดบังเอาไว้ กดบังคับเอาไว้ เช่นเอานิวรณ์ทั้งห้ามาบังคับเอาไว้เนี่ย แล้วก็ตรึงใจไปติด กับเรื่องราวโลกภายนอก เพื่อให้ใจเนี่ยหลุดจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เขาก็บังคับบัญชาเป็นบ่าวเป็นทาสของเขาได้ และให้ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมได้ บังคับบัญชาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ กว่าจะหลุดรอด พ้นจากการถูกบังคับบัญชาได้ก็ต้อง สั่งสมบารมีมายาวนานทีเดียว จนกระทั่ง จิตค่อยๆบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ได้บารมี10 ทัศ บารมี30 ทัศ กระทั่งกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆบริสุทธิ์ ก็หลุด จากกายหยาบ จากนิวรณ์ทั้งห้า ตรงฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละ โดยมีอาการเบื้องต้นก็คือ มันจะตกศูนย์ไปเหมือนหล่นจากที่สูงลงไป ในแนวดิ่ง เข้าไปสู่ภายในที่เป็นที่โล่งกว้าง พ้นจากที่อึดอัดที่คับแคบ ไปสู่อิสรภาพ ที่โล่งกว้าง แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ดวงแก้วกายสิทธิ์ที่เจรไนแล้วนะ ไม่มีตำหนิเลย ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใส เย็น เหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างนั้นน่ะ เย็นสบาย อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านี้นะจ๊ะ แล้วแต่ตามกำลังบารมีที่ไม่เท่ากัน จะปรากฏเป็นดวงใสๆ ที่มาพร้อมกับความสุข ที่แท้จริง ความบริสุทธิ์ ความสว่างการเห็น ธรรมดวงนี้เป็นดวงแรกที่ปรากฏเกิดขึ้น ซึ่ง ทำให้ ใจหยุดนิ่งแน่นหนักขึ้นไปอีก แล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เห็นกายในกายเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม ซ้อนๆกันอยู่ภายใน ซึ่งมีมาอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมมาแล้วนะ เช่นจากกลางดวงธรรมใสๆดวงแรกที่เรียกว่าปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนี้เนี่ย พอใจหยุดนิ่งกลางดวงนั้นถูกส่วน ดวงปฐมมรรคหรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ขยาย กว้างออกไป ก็เข้าถึงดวงศีล ที่ใสกว่าสว่างกว่า บริสุทธิ์กว่า ลักษณะกลมเหมือนกัน พอใจหยุดอยู่ในกลางดวงศีลก็เข้าถึงดวงสมาธิ ที่ใสกว่าสะอาดกว่าบริสุทธิ์กว่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่ในกลางดวงสมาธิก็เข้าถึงดวงปัญญา ก็เป็นดวงใสๆเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ใสกว่าสว่างกว่า บริสุทธิ์กว่า อยู่ในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติ ที่ใสกว่าสว่างกว่าบริสุทธิ์กว่า อยู่ในกลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ ที่ใสบริสุทธิ์สว่างกว่า พอหยุดในกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะก็เข้าถึงกายภายใน กายมนุษย์ละเอียด ที่มีลักษณะเหมือนกายมนุษย์หยาบ แต่ว่าละเอียดกว่าบริสุทธิ์กว่า ดูสวยสดงดงามกว่ากายหยาบ ในอิริยาบถสมาธิ นั่งอยู่บนแผ่นชาติ หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานั่นแหละ กายนี้เรียกว่ากายไปเกิดมาเกิดก็ได้ เรียกว่ากายฝันก็ได้ เวลาหลับแล้วก็ออกไปทำหน้าที่ฝัน แล้วก็มารายงานกายหยาบ จำได้บ้างไม่ได้บ้าง เกิดจากความบริสุทธิ์ ของใจนะ ใจจะหยุดเข้าไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ แต่ใจที่หยุดถัดไปนั้นเป็นใจของกายมนุษย์ละเอียด กายมนุษย์ละเอียดที่หยุดอยู่ในฐานที่ตั้ง ที่ฐานที่7เช่นเดียวกัน อย่างนี้ไปเรื่อยๆ เป็นชั้นชั้นชั้นเข้าไปเขาเรียกว่ากายในกาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้ตามเห็นไปคือตามดูไปเรื่อยๆคือดูไปเฉยๆดูกายในกาย ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ก็จะผ่านดวงธรรม ชุดหนึ่งหกดวงดังกล่าวนั่นแหละ ก็จะไปถึงกายทิพย์ ไปอย่างนี้เป็นชั้นชั้นชั้น จากกายทิพย์ซึ่งมีทั้งหยาบและละเอียด ก็เข้าถึงกายรูปภพ กายทิพย์คือกายที่ เราจะอาศัย อยู่ตอนที่ ไปอยู่ในเทวโลกในสวรรค์นี่แหละกายทิพย์ จะมีลักษณะแตกต่างจากกายมนุษย์ละเอียดและกายหยาบและมีเครื่องประดับ ถ้าละเอียดกว่านั้นก็ไปถึงกายรูปพรหม ไปอยู่ที่พรหมโลก ซึ่ง กายทิพย์ไปอยู่ไม่ได้ เพราะที่ตรงนั้นก็ละเอียดกว่า ต้องมีสภาวะกายใหม่ที่เรียกกายรูปพรหม ถ้าหยุดในกลางกายรูปพรหมก็จะถึงกายอรูปพรหม อรูปพรหมแปลว่า ไม่ใช่กายรูปพรหม ไม่ใช่ว่าแปลว่าไม่มีรูปร่าง ไม่ได้แปลว่าไม่มีรูปร่างนะจ๊ะ แปลว่าไม่ใช่กาย รูปพรหมแบบนี้ แต่ว่าสวยงามกว่า แต่คล้ายๆกันเป็นแต่เพียงว่าไม่ใช่ ประณีตกว่า แต่ก็เรียกว่าอรูปพรหม เหมือนคำว่าอมนุษย์ไม่ได้แปลว่าไม่มีมนุษย์ แปลว่าไม่ใช่มนุษย์ หรืออวิชชาไม่ได้แปลว่าไม่มีวิชา แต่แปลไม่ใช่วิชา วิชาจริงๆมันอีกอย่างนึง อรูปพรหมก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าแปลว่าพรหมไม่มีรูปร่าง มันคล้ายๆกับรูปพรหมอย่างเงี้ยแต่ว่าแตกต่างกันไป ละเอียดกว่าประณีตกว่าสวยงามกว่า พอหยุดในกลางกายรูปพรหมก็จะเข้าถึงกายธรรม ซึ่งมีลักษณะสวยงามกว่ากายต่างๆที่ผ่านมา เป็นกายที่เมื่อเข้าถึงแล้วความรู้สึกจะแตกต่างจาก กายที่ เข้าถึงผ่านมา แตกต่างจากการเข้าถึงกายอรูปพรหม แตกต่างจากการที่เข้าถึงกายรูปพรหมกายทิพย์กายมนุษย์ละเอียด หรือกายมนุษย์หยาบ เราจะมีความรู้สึกว่า เป็นตัว ของเราเองเป็นอิสระ ที่มีแต่ความสุข อย่างเดียว ไม่มีทุกข์เจือปนเลย จะมีเป็นชั้นๆเข้าไปเรื่อยๆ ตั้งแต่กายธรรมโคตภูกายธรรมโสดาบัน กายธรรมพระสกทาคามีกายธรรมพระอนาคามี แล้วก็กายธรรมพระอรหันต์ เรียกชื่อแตกต่างกันก็ตามกิเลสที่บังคับ ที่เจือจางลงไปเรื่อยๆ กับขนาด ที่โตใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงกายสุดท้ายกายที่18คือกายธรรมราตผล หน้าตัก20 วาสูง20 วา คือหน้าตักกับความสูงมันจะเท่ากัน จาก หัวเข่าถึงหัวเข่ากลางลูกสะบ้าเนี่ย วัดขึงตึงไปถึงปลายเกศดอกบัวตูม ดิ่งผ่าน ศูนย์กลางกายไปถึงแผ่นชาน จะเท่ากัน จะใสสะอาดบริสุทธิ์ทีเดียว เป็นกายที่หลุดพ้น จาก กิเลสอาสวะ จากความทุกข์ทรมานชีวิต หลุดพ้นจากภพสาม ที่พญามารเขา กักขังเอาไว้เนี่ยหลุดไปเลย หลุดพ้นจากวัฏฏะ หลุดพ้นจากทุกข์ เข้าถึงบรมสุขสุขอย่างยิ่ง เป็นอิสรภาพ แล้วก็มีวิชาเกิดขึ้น ทางวิชาทั้งจรณะ วิชาสามวิชาแปดอภิญญาหก ปฏิสัมภิทาญาณสี่ วิโมกข์แปดอย่างนี้นะจ๊ะ คือกายธรรมอรหัต ทั้งหมดนี้มีอยู่ในตัวของเราและมนุษย์ทุกคนในกลางกายของเทวดาพรหมและพรหมมีหมด แต่น่าเสียดายที่เราเกิดมาเนี่ยจนกระทั่งบัดนี้เนี่ย เราไม่รู้เลยว่ามีอยู่ หรือ มารู้ว่ามีอยู่ในภายหลัง แต่ก็ยังเข้าไม่ถึง ที่เข้าไปถึงเพราะใจไม่หยุดไม่นิ่ง ไม่หยุดไม่นิ่งเพราะว่าขาดความพยายาม ประมาทในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นวันนี้วันดี ที่ ลูกทั้งหลายได้มาประชุมรวมกัน ในวันที่ ใกล้จะสิ้นปีนี้ เราจะต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในปีถัดๆไป ให้แตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมา ปีนี้ เราจะต้องเข้าถึงธรรมให้ได้ ถ้าบวชเป็นพระ ก็ต้องเป็นพระเป็น พระเป็น คือพระที่เห็นพระธรรมกาย ให้แตกต่างจากพระตาย ที่ยังมองพระธรรมกายไม่เห็น ถ้าเป็นญาติโยมก็ต้องพยายามฝึกเอาให้เข้าถึงให้ได้ ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นพระเป็น แต่เป็นการบวชภายใน เหมือนในสมัยที่พระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ท่านเคยสั่งให้ ไปทำบุญกับพระเป็น ผู้ที่รับคำสั่งก็ไปนิมนต์พระมา ท่านก็บอกไม่ใช่ ให้ไปถามผู้ที่อยู่ในโรงงานทำวิชา ซึ่งทุกท่านก็ทราบได้อย่างดี ก็ออกมา พระเดชคุณหลวงปู่ของเราก็ บอกย้ำว่านี่แหละเขาเรียกว่าพระเป็น คือเห็นพระธรรมกาย ที่อยู่ภายใน เพราะฉะนั้นวันนี้วันดี มีสิริมงคลที่ลูกทุกคนจะต้อง ฝึกให้เข้าถึงตรงนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี่นะจ๊ะ ให้ลูกทุกคนฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ให้ใจใสๆ จะได้สมที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย และเราก็จะได้ ตั้งใจประกอบความเพียรอย่างการกล้าให้ถูกหลักวิชา ให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้นะจ๊ะ ให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ